เดี๋ยวจะได้ไปหาหลานแล้ว โอ้โอ้ปุ่มอะไรเนี่ย โอ้เป็นรูปคนแสดงว่าคนอาจจะอยากเห็นไฟก็เลยต้องมีปุ่มรูปคนกดแล้วมันเรืองๆด้วยปุ่มไฟแน่เลยคนอยากได้ไฟ
อุ๊ มีคนเรียกขอโทษนะคะคุณยายมีอะไรให้ช่วยดูไหมคะ
อ้าวมาทำไมนี่ไม่ได้เรียกเลย
ไม่ได้เรียกหรอคะ
เดี๋ยวไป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  อ้าวทำไมตรงนี้ไฟมันดับไปแล้วล่ะ มันต้องกดให้ไฟมันขึ้นหรือเปล่า
ผู้โดยสารคะมีอะไรให้ช่วยเหลือคะ
ไม่ได้เรียกเลย ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวสักครู่นึงนะคะ อ๋อไม่เป็นไร
อ้าวไฟดับอีกแล้ว
ค่ะผู้โดยสารคะ
อ้าวมาอีกแล้วไม่ได้เรียกเลย
เรียกค่ะผู้โดยสารปุ่มเนี้ยค่ะปุ่มเนี้ยค่ะผู้โดยสารเรียกแอร์จากปุ่มข้างบนเนี้ยค่ะ
อ๋อปุ่มเรียกแอร์เหรอ ยายขอโทษนะหลาน
ไม่เป็นไรค่ะถ้าผู้โดยสารมีอะไรก็กดปุ่มด้านบนเรียกแอร์ได้เลยนะคะโอเคนะคะ